อ่ะ นวดไป นวดไป <laughs> อืม นวดให้เพลิน เล็บยาวแล้วพรุ่งนี้ตัดเล็บได้แล้ว อุ้ย ข่วนเจ็บไปหมดแล้ว อุ้ย เนาะ เนี่ยหูสะอาดแล้ว สะอาดแล้ว แผลก็ไม่มีแล้วด้วย เห็นหรือเปล่า อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ลูก เนาะ
มามานั่ง
รอกินกล้วย ถึงเวลาเข้านอนแล้ว
มามานั่งเฉย
คนก็ต้องคุกเข่าให้นะ
ช่วยก่อนเหรอนั่งเฉยเฉย
<laughs> นั่งสวยยังลูก โอ
นั่งเฉยเฉย้สิไหนเฉยป่ะนั่งสวยป่ะ
<laughs> ดูนั่งดูนั่ง เออ นั่งสวยนะเนี่ยนั่งสวยเห็นหรือเปล่า
นั่งสวยป่ะลูก หืม
เขา
กินกล้วย
นั่งแบบผู้หญิง
นั่งสวยสวยสวยสิ
เออเนี่ยนั่งแบบผู้หญิงเห็นหรือเปล่า
อ่านั่งเฉยเฉย อืมเดี๋ยวก็มาจะกินกับเขาด้วย
<laughs> ไม่กล้าขอมั่งอ่ะอ่า ไม่กล้า แมวขอกินมั่ง ไปแล้วได้เวลาเข้านอนลูก แมวอย่าไปยุ่งเขา ไป แมวเข้าที่เรามา แมวแมว มาลูกไป เออ มา
เดี๋ยวเขานอนลูกเขานอน
มา เข้านอนละลูก เข้านอน เข้านอน เนาะ ไป เข้าไป เข้าไปที่เรา <laughs> นี่แหละ ก็ต้องให้เขานอนอยู่นี้นะ เพราะว่าเรายังไม่มีที่อึที่ฉี่ให้เขา ก็ให้เขาช่วยตัวเองก่อน ลงไปข้างใต้นี่ อ่ะ ลงไปลูก อืม เข้าไป เข้าไป แมวเขาก็เข้าไปลูก เข้าไป เนี่ย แล้วเดี๋ยวก็ลงรูนั่นน่ะ ลงไปอยู่ที่เรา เออ กินของเรานู่น เนาะ กินได้ละ ได้เวลาเข้านอน นั่นแหละ เรากินอยู่ตรงนั้นดีแล้ว กู๊ดไนท์ ก็ต้องปิดอย่างเงี้ยนะ ไม่ให้เขาออกมากลัวออกมาฉี่ กลัวเขา มาฉี่เลอะโซฟา เพราะว่าเขาเคยฉี่ใส่สองรอบแล้วตอนกลางวันนะ ตอนคืนยังไม่เคย เพราะว่าเขามุดเข้าไปอยู่ข้างใต้ ใต้ถุนเนี่ย แต่ว่าก็จะพยายามทำให้เขานอนอยู่ในนี้ จะทำมุมเนี้ยให้เป็นมุมสำหรับอึของเขา แต่จะต้อง จัดแจงแต่งใหม่ก่อน ยังมีเรื่องทำอีกหลายอย่างเนาะ โอเค เข้านอน ปิดไฟ ปิดไฟ เราก็เข้านอนละ Good night baby <laughs> นอนไปได้ละ เขาก็ต้องกินอิ่มก่อนนะ แล้วค่อยเข้านอน ไปละ ได้เวลา อืม ปิดให้หมด โอ้ยตัวอะไรมันบินเนี่ยยุงเหรอ
ใช่ไหมแมลงวันกัด
เออแมงวันกัด
ไหนอยู่ไหน
ไปละ ไม่รู้สิตัวเองจะตีเหรอ ตัวเองจะตีแมงวัน
แล้วเธอจะเปิดตรงนั้นทำไมไฟมันอยู่นี่
เอ้า ตายละ ลืมไปเนาะ ปกติก็เป็นคนปิดเองทุกคืนน่ะ ปิดแล้วไม่รอใครละ <laughs> เข้าห้องนอน แม่กาอยู่ไหนแม่กาเข้าที่แล้วดูสิ หืม แม่กาเข้าที่นอนละ กูไนท์เปล่าลูก หา กูไนท์ก่อน กูไนท์แล้วแม่กาบอกกูไนท์ค่ะ กูไนท์ค่ะราตรีสวัสดิ์นอนแล้วค่ะ ฮะ นอนแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แม่กาเร็ว บ๊ายบาย มองพ่อเราอีกแล้ว บ๊ายบาย
Good night.